สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกต้อมอินเตอร์ที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปดีๆจากกระผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับ โอ้งวดที่แล้วนะครับเลขเด่นของเราก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่เราไม่ได้วางเลขเบิ้ลคือหนึ่ง หนึ่งและแปด แปดล่างนะครับส่วนเลขดับนะครับเลขดับของเราก็ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนสามตัวโต๊ดงวดที่แล้วมันไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเลขออกเบิ้ลหามของเราก็จะไม่เข้าแต่งวดนี้นะครับนะ เลขสามตัวโต๊ดเข้าล้านเปอร์เซ็นต์ถ้างวดนี้ไม่เข้านี่นะ ผมจะหยุดคิดหวยเลยสามงวดน่าเป็นไงล่ะท้าทายอีกต่างหากนะครับนะ <laughs> และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เลขบนนะตัวเดียวแอดไลน์มาที่เลขเด็ดเจ็ดเก้าเท่านั้นนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับให้งวดต่องวดนะครับนะสนใจก็แอดไลน์มาที่เลขเด็ดเจ็ดเก้านะครับ เอาละนะตะกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าเลขโต๊ดเนี่ยสามตัวโต๊ดงวดนี้นะถ้าไม่เข้าผมจะหยุดทำคลิปสามงวดโอเคไหม นะ เรามาท้าทายกันนิดหนึ่งนะงวดนี้มั่นใจว่าถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะ สามตัวโต๊ดของเราต้องเข้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เข้าหยุดคิดหวยเลยสามงวด <laughs> วันนี้เรามาดูเลขบนกันก่อนนะครับเลขบนงวดนี้เราวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าห้าตัวเด่น ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม หก แปดนะครับงวดที่แล้วของเราก็มีหนึ่งนะ อ่า มีทั้งหนึ่งมีทั้งแปดแต่ทีนี้เราไม่ได้ให้เลขเบิ้ลนะหนึ่ง หนึ่งนะอ่าทีนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม หก แปดตัวไหนจะมานะครับนะ อ่าใครชอบศูนย์ก็ดูล็อกศูนย์ชอบหนึ่งก็ดูล็อกหนึ่งชอบสามก็ดูล็อกสามชอบหกก็ดูล็อกหก ชอบแปดก็ดูล็อกแปดนะครับนะใครที่มีวิชาเก่งกล้าสามารถก็สามารถตัดให้เหลือน้อยชุดได้แต่ถ้าท่านไม่อยากตัดให้เหลือน้อยชุดเองนะและมันก็ไม่มีความสามารถที่จะตัดได้ ก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้ต้อมอินเตอร์จะตัดให้ท่านเหลือน้อยชุดนะครับนะ สำหรับเลข สองตัวบนนะ งวดนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม หก แปดขาดไม่ได้นะครับข้างบนเล่นหวยงวดนี้ถ้าไม่มีศูนย์ หนึ่ง สาม หก แปดโดนหวยแดกครับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธงเลย โดนหวยแดกแน่นอนเชื่อผมเถอะนะผมเรียนมาเชื่อผมเถอะ <laughs> คุยกันขำๆสนุกสนานบ้างนะครับหวยออกแบบนี้ไม่รู้ล็อกหรือไม่ล็อกก็ไม่รู้นะครับนะ คิดกันเอาเองนะครับนะว่าล็อกหรือไม่ล็อกนะผมไม่สามารถรู้ได้ว่าล็อกหรือไม่ล็อก แต่หลายๆคนก็เริ่มบ่นนะว่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะครับไม่ว่ากัน นะนี่แหละครับชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับนี่คือชุดสามตัวโต๊ดของเรานะครับ ฟันธงเลยงวดนี้นะสามตัวโต๊ดนะ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มานะต้อมอินเตอร์ หยุดคิดหวยสามงวด อ่า พนันกันเลยนะ นี่คือเรื่องจริงนะ ต้อมอินเตอร์กล้ามาพนันกับท่านได้เลยนะว่าถ้าเกิดว่า เลขสามตัวโต๊ดในชุดนี้งวดนี้ไม่มานะ ยกเว้นออกเบิ้ลหามนะ ถ้าออกเบิ้ลหามไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดไม่ออกเบิ้ลหาม รับประกันไว้จะต้องมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ลุ้นกันแน่นอนนะสำหรับงวดนี้ ถ้าไม่มา ผมหยุดคิดหวยสามงวด <laughs> โอเคนะท่านทุกคนก็น่าจะมั่นใจแล้วนะเพราะต้อมอินเตอร์พูดขนาดนี้ก็ต้องมั่นใจกันแล้วล่ะ เอาละครับทีนี้มาดูเลขล่างนะงวดงวดที่แล้วเลขล่างของเราก็มีเลขเด่นมีเลขแปดนะแต่เราไม่ได้จับชุดเด่นแปดแปดเพราะว่าเลขเบิ้ล เราไม่เล่นอยู่แล้วนะพูดกันตรงๆนะ วันนี้ได้เด่นหนึ่ง สาม ห้า หก เก้านะข้างล่างนะหนึ่ง สาม ห้า หก เก้า ตัวไหนจะมาหนึ่ง สาม ห้า หก เก้าขอยืนยันก่อนเลยนะข้างล่างวันนี้นะหนึ่ง สาม ห้า หก เก้านะถ้าท่านเล่นหวยข้างล่างไม่มีหนึ่ง สาม ห้า หก เก้าโดนหวยแดกแน่นอนไม่ถูกหวยฟันธงเลย นะใครชอบหนึ่งก็ดูล็อกหนึ่งชอบสามก็ดูล็อกสามชอบห้าก็ดูล็อกห้าชอบหกก็ดูล็อกหก ชอบเก้าก็ดูที่ล็อกเก้าแต่ยืนยันและฟันธงอีกครั้งหนึ่งว่าเล่นหวยข้างล่างถ้าไม่มีหนึ่ง สาม ห้า หก เก้างวดนี้ไม่ถูกหวยนะ ไม่ถูกหวยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ถูกหวยแน่นอน นะครับ จำไว้นะครับนะไม่ถูกหวยแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยเอางี้ดีกว่า นะ ล้านเปอร์เซ็นต์และขอสัญญานิดนึงนะเลขโต๊ดงวดนี้ถ้าไม่เข้านี่นะ งวดหน้าเนี่ยนะ นะ ต้อมอินเตอร์หยุดคิดหวยสามงวดเลยนะ เออเพราะฉะนั้นต้องเชียร์มันเข้านะสำหรับชุดสามตัวโต๊ด และก็สองตัวล่างนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่ง สาม ห้า หก เก้าตัวไหนจะมานะครับนะเด่นมากๆนะครับงวดนี้นะทีเด็ดเลยนะครับ อ่าเลขดับเรางวดนี้ดับบนเก้านะงวดที่แล้วเราก็ดับอยู่นะดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับเลขดับสิบหน่วยนะ งวดนี้นี่แหละครับก็ตามนี้เลยนะครับ ดับข้างบนสิบหน่วยนะดับเก้านะไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะหลักร้อยไม่เกี่ยวนะ อ่าดับสิบหน่วยดับเก้านะงวดนี้ข้างบนนะเดี๋ยวเรามาดูเลขดับแปดอ่าดับแปดดับแปดข้างล่างนะ อ่าสำหรับข้างล่างเราให้ดับแปดงวดนี้แปดไม่น่าจะมีข้างล่างนะงวดนี้นะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจากกระผมต้อมอินเตอร์นะครับและขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกรายปีนะเพียงปีละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับท่านจะได้รับเลข สองตัวบนสองตัวล่างและก็สามตัวโต๊ดนะครับพร้อมเลขเน้นๆนะครับเลขเด่นเลขเด่นเน้นๆให้ท่านนะครับ ยี่สิบสี่งวดเต็มเลยนะครับนะ ยี่สิบสี่งวดเลยนะครับนะสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกรายปียี่สิบสี่งวด หนึ่งพัน บาทโอ้โหถูกมากนะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะครับนะ ถูกมากๆและท่านที่ต้องการสมัครเลขวิ่งเหมือนกันนะก็แอดไลน์มาที่นี่ที่เดียวเลยนะเลขเด็ดเจ็ดเก้านะ รับรองนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมคลิปดีๆจากต้อมอินเตอร์สำหรับท่านที่มาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งๆให้ต้อมอินเตอร์ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากต้อมอินเตอร์เวลาต้อมอินเตอร์อัปโหลดคลิปขึ้นมานะครับนะ และขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ ถูกหวยรวยกันทุกคนในงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านี้นะครับนะ ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับนะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน สมาชิกทุกท่านที่เมตตาให้กับผมได้อยู่ในวงการนี้ได้ ขอบคุณมากๆนะครับ และผมยืนยันว่าผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด จะทำให้เพื่อนๆสมาชิกถูกหวยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ สำหรับปีนี้หวยออกแปลกๆนะครับ ไม่ว่ากัน ไม่เป็นไร เราก็จะพยายามหาสูตรคิดสูตรดีๆ มาตอบสนองให้เพื่อนๆสมาชิก